ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซินจียัวหีซินนี่ฮวดไช้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวไทยและชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแตะเอียแตะเอีย
แต๊ะเอียคืออะไรครับ
เขาเรียกเลยนะแตะเอียเขาเรียกเลยนะ
เป็นคนอีสานไม่รู้จักแต๊ะเอีย
<laughs> แตะเอียครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ พี่อุ๊บกับครูชาไทยมาอัดรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าว
ครับ วันนี้โอ้ดีใจมาก เทป เมื่อวานนะฮะเทปที่สองปรากฏว่ายอดวิวพุ่ง
ลงไม่ ลงไม่ถึงไม่วันนะครับ ยังไม่ถึงวันเลยครับ
ยังไม่ถึงวันโอ้โหยอดคิดว่าหลักหมื่นขึ้นนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันจะทำปรากฏการณ์
แต่ที่ดูดูก็เหมือนยอดยอดดีกว่า ที่เทปเทปออกมา
เทปแรก
<laughs> คุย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 เกตครับอย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวพี่ๆหมดกำลังใจ เดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เชิญเราออกหรอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ของครูชาไทยด้วยตั้งใจก็คิดว่าเทปต่อต่อไปก็คงจะสนุกสนานนะฮะแล้วก็มีอะไรสาระบันเทิงครบครันครูชาไทยรู้สึกไงบ้างฮะที่ผ่านมาสามเทป
ก็ได้ประสบการณ์เยอะนะครับ แล้วก็เหมือนได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้อ่า ฝึกตัวเองนะครับ ให้กล้าแสดงออกในการพูดในการคิดนะครับผม ว่าเราจะทำงานแบบไหนนะครับ
ครับ
ช่วงเวลาเวลาการพูดการแทรกอะไรแบบนี้เราต้องรู้จังหวะในการพูดด้วยครับ
ครับ พี่อุ๊บจะเป็นคนที่พูดเร็วยาวแต่แต่สองสองเทปรู้สึกว่าการพูดเร็วช้าไปนะดีนะพี่ว่านะก็โอเคขึ้นต้องพยายามสติมาเพราะไม่งั้นจะพูดเร็วรัวคนฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าผมต้องทันพี่อุ๊บเพราะว่าพี่อุ๊บเนี่ยเป็นพิธีกรเก่านะครับ ค่อนข้างที่จะหาข้อความหรือว่าคำถามแทรกได้ยากมากครับ
<laughs> นี่แล้วก็ไม่ได้เตรียมมีสคริปต์กันเลยสดๆกันเลยนะครับ
คือผมก็คิดอะไรออกผมก็ถามไปเลย เหมือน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 อ่าเอาเอาอารมณ์
<laughs>
feel คนทางบ้านเลยเอ้ยสงสารนี้สงสัยอันนี้ก็ถามไปเลยครับ
แล้วเมื่อกี้มีนักข่าวรุ่นใหญ่วัยดึกชมว่าเหมือนพี่เพชรธกิจรู้สึกไงบ้างครับคุณชาไทย
อาจจะเป็นเพราะบางมุมหรือเปล่า
เหรอเออ
เยอะมีคนแบบ
เหมือนเหรอเหมือนใครตัวเองก็เหมือนใคร
ไม่หมายถึงแบบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหรอเหมือนแย่ลงรู <laughs> ไม่รู้อีกตอบดีๆเหมือนเราเหมือนเพชรเหรอเหมือนคล้ายๆไหมเพชรธกิจ
เหมือนคล้ายๆก็ได้
คล้ายเหรอ
อยู่วันหนึ่งก็ว่าอีกคนหนึ่งวันหนึ่งก็ว่าอีกคนหนึ่ง
<laughs> ก็วันนี้เราก็จะมากันสามเทปนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่อ่าเป็นวันแห่งความสุขก็จะมีตรุษจีนแล้วก็
ครับ
วันวาเลนไทน์วันเดี๋ยวเราก็นัดกินข้าวกัน
ในเดือนเดียวใช่ไหมครับ
อ่าอาทิตย์นี้เลยแล้ววันวันไทยนักสาวที่ไหนบ้างวะ
ไม่มีครับ
อ่าอ่าอ่าเออจริงนะก็กินข้าวกับพี่ๆน้องๆกันนะครับ
<laughs>
ครับก็รวมตัวกันกินข้าวอยู่
ก็ อาฝากช่องอะไรมีอะไรผลงานอะไรฝากมาผลงานผลงานก่อนผลงานชาไทยคุณชาไทย
ก็ ผลงานนะครับของชาไทยนะครับก็
อืมปีตำแหน่งก่อนตำแหน่ง
อ่าตำแหน่งนะครับ Top Model Thailand สองพันสิบเจ็ด นะครับ ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ
ครับ ของประเทศไทยจากห้าร้อยคนนะครับ
ของประเทศไทยนะครับ ครับ แล้วก็งาน ในในปีนี้นะครับก็จะมีหนังใหญ่ของสหมงคลฟิล์มนะครับ แล้วก็ละครช่องแปดนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มีสอนเดินแบบนะครับที่ตรงข้ามห้างเดอะมอลล์นะครับก็คือห้างแฮปปี้แลนด์นะครับ
สถาบัน
อุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับแล้วก็เป็นกรรมการประกวดนะครับของท็อปโมเดลไทยแลนด์ด้วยครับ
ครับ ครับ ครับอีกหลายเวทีเลยแล้วก็อ่าเราจะต้องก้าวไปด้วยกันและฝากผลงานครูชาไทยช่อง
ครับ ชาไทยชาแนลครับ
และที่สำคัญคือนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเหตุการณ์นะฮะกับวันวานว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เป็น
ครับ
Talk of the Town เรากันจะนำมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าเข้าไปเรื่องพี่เตี้ยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่อุ๊บตัวจริงเสียงจริงไปได้ทุกที่เพราะเรามีเงินค่ะและเราก็พูดตามจริงเราพูดสิบครั้งเราพูดเหมือนกันสิบครั้งค่ะไม่กกอก
แสดงว่ามีเงินคือคือไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่กลับกอกมันต้องมีเงินที่ครับและเงินตัวเองด้วยไม่ได้ไปขอทานหรือได้ขอบริจาคใครนะครับตรงนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเมาส์มอยนะฮะกับสิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับย้อนรอยคนเป็นข่าวและอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์
<laughs> คนเป็นข่าวครับ กด Subscribe
สับตะไคร้หอมกระเทียมโหระพาตะไคร้มาเลยนะแกงได้เลยแล้วก็สับกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลช่องไหนครับ
ครับชาไทยชาแนลครับ
อ่ะเดี๋ยวขอโพสก่อนนะมาแล้วทุกท่านโพสก่อนนะอ่ะอะไรโพสเลย เออโพสแต่ขอนั่งสวยๆกันนะอ่ะใส่มงให้หน่อยค่ะใส่มงให้หน่อยค่ะใส่
ครับ ไม่มีมงครับ
สิบแปดโมง
มีแต่ไอ้ไฟเนี่ยครอบครอบหัวเลย
มงทิพย์มงทิพย์
อ่ะอ่ะโพสกันหน่อยเดี๋ยวโพสโพสหน่อยนะไหนๆมาแล้วเอออ่าโพสอึ๊บอึ๊บอ่ะปิดได้ค่ะโอเค
โอเค